ไม่คิดว่าจะได้ทำคลิปชมมาร์ติเนลลี่อีกก็ดีใจนะคะ เพราะว่าเกือบกร่อย แต่เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่ได้เห็นขุมกำลังสำรองของเราเนี่ย เปลี่ยนเกมได้ วันนี้ต้องชมอาร์เตต้าก่อนเลยบอกเลยว่าแบบ genius มาก พอครึ่งแรกเอาจริงๆก็โดนเจ้าบ้านกดดันหนักมากนะคะ แต่พอครึ่งหลังอาร์เตต้าเลือกที่จะถอดเยเคเรสออก ส่งทรอสซาลงมาก่อน แล้วพอเกมเริ่มเปิดเนี่ยเหมือนอาร์เตต้าเองก็น่าจะเล็งเห็นว่าทีมต้องการแบบ speed ความเร็วที่มากขึ้น จึงเลือกส่งมาร์ติเนลลี่ตามลงมา และนั่นแหละค่ะทุกคน สามสิบหก วินาทีเท่านั้น มาร์ติเนลลี่ใช้จุดเด่นของตัวเองนะคะ ความเร็ว speed ทะลุของเขาเนี่ย แล้วเขาก็มักทำประตูได้ในพื้นที่แบบนี้ด้วยนะ จังหวะพักบอลก่อนยิงก็ยังแสดงให้เห็นว่าแบบเออ ก็ยังมีของอยู่แหละ จนแฟนบอลช็อกนะคะ นี่กูไม่ได้ฝันไปใช่ไหม <laughs> คือถ้ามีใครหาว่าฟลุกนะ มาร์ติเนลลี่บอกย้ำให้อีกรอบ นอกจากทำประตูให้แล้ว ท้ายเกมมาแอสซิสต์ให้ทรอสซาก่อนหมดเวลาแป๊บเดียวอีกลูกหนึ่ง คือเกม ยู ซี แอล บอกเลยมันไม่ง่ายจริงๆวันนี้นะ คิดว่ามาแบบสบายๆ แต่บิลเบาในบ้านบรรยากาศบอกเลยว่าแบบกดดันสุดๆ วันนี้ปรบมือให้เลย อาร์เตต้าที่เลือกเปลี่ยน super sub ลงมา มาร์ติเนลลี่ที่ยิงประตูได้แล้วก็แอสซิสต์และทรอสซาเองก็ทำประตูและแอสซิสต์ได้เหมือนกัน ปรบมือค่ะทุกคนสามแต้ม เย้